เด้งค่ะตาไอ้หนูไอ้ตากัดโอ้ยจ้ะ
ไหนไหนน้องเอาอะไร
เออ
น้องเอานี้ไหม เอาน้องเอานี้ไหม
เอาทรงอะไร
น้องเอานี้ไหม
เอาทรงอะไร
สั่งมาตาสั่งตามาได้
เอาส่ง
มือเจ็บจวดโอ้ยกัดเนาะ
มือแต่เพื่อนเราสิยุ
เซพองปูเซเซนังกดเซนเธอเซน นังกบาลเซนมะ รวยเฮง
มันเจ๊มันเจ๊
ว้า มาตัวริวเรียนตัดผมเลยค่ะสโลเรา
เออ มักจูนกีโอ้ยโน กัดตาเอา
โอ้เด้งตีนนอนค่ะกัดซอกค่ะ
เอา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  อ่า
ไปยุบมารับเตียตอนภาษา
อนุยุ่มนะอนุ
มันน้อยกัด
อืม นูเลี้ยมค่ะ
ตุกอ้อยแม่จีกัดอ้อยจ้ะ ตุกอ้อยแม่จี
น้อย
น้อยกินกว่านี้
โยมมดมาให้โจเอา อย่าเล่นเลยอย่าเล่น ไอ้
นี่ค่ะตาตัดตูนอ้อยตาเดินอ้อยตาตัดกันมือ
เงยเลย แต่เนียงปรับ
ครับอุ้ย
ตาเฮยรับจ้างตัดผมเด็กหัวละห้าสิบบาท
รับตัดถึงบ้านเลย
ไอ้เจ้าเฟซโอ้ยอ่ะอิน
ฮะ
ไอ้เจ้าโอ้ยอ่ะ
รับตัดถึงบ้านเถอะ
นี่ รับตัดถึงบ้าน หัวละยี่สิบบาทโอเคไหม
ฮะ
โอเคไหม การันตีโดยอพี่อน้อง
อะไรยี่สิบบาทอิน
ฮะ
มาไงน้องบ้านมันมันหัวแต่เฮ้ยเราโต
พอติงเบอร์ปู่ พอติงเบอร์ยี่สิบบาท ห้าสิบบาทบอก
แต่เราว่ามันจ้ะแต่เราตี
มันลังแบบนี้แล้วปรำทันเลย
โอ้
ฮะ
เบอร์บวนรวย
โอ้
ลอตเตอรี่ปรำสลัก
ไม่ได้เช็ดหนังคอ อืม
โยมเป็นน้าก็มันเคยปรับ ปรับไปตามเราแค่นั้นแหม่
เอาเอา
เออแต่เคยเสียทีเล็ก
เป็นเพลง
อืม
โอ้ มาน้อง
มันก็จะแหกนี่มันตีเลยจะต้องอ้อยเลี้ยงคุยนะ
ตรงอยู่กันของกันเจ้า
เออ
ซีนซ้ำน้ำเปี้ยงอ่ะนาย
จะไปที่ของเขาเออลูกตัวหน้าตีติ
หนู
เตี้ยเจ้า
โอ้พี่เจ็ดโอ้ยเบลอฮะเจ็ดโอ้ยเบลอ
เอาเอาไปไปไปไหนก็
จังกัดอย่างกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยว
ไป
โน
เออเกือบเสร็จแล้ว
โอ้ย
นิดเดียวเอง
อะไร อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบสวยแล้ว
โอ้สวยจังเลยอ่ะพี่สวยจังเลย
เกือบสวยแล้ว
เออน่ารักจังเลยโอ้หล่อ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 อุ้ยหล่อหล่อหล่ออุ้ยหล่อมากเลยโอ้ ไปเดินแบบที่ไหนเนาะเออ แม่กัดอยู่ทรงทรงแจ้หนึ่งกัดโอ้ย นี่ โอ้หล่อหล่ออู้อ่ะพี่หล่อ หล่อที่สุด หล่อมากเลยโอ้ โอ้
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
โอ้ย
អានេះ វានឹង សជាងឲ្យទៅអាបងវានឹងសជាងអាប្អូនឲ្យទៅអានេះ
ตัดแล้ว มามา กันหัวนอกนี่
อืมอีกัดอันหนุ่มกันรู้ อีกัดอันหนุ่มกันรู้คุณก็ได้
อ่ะพี่เด้งภาษาค่ะว่ากัดกับกัดค่ะ อ่ะพี่ไปไหนลูกไปไหนลูก
จ้า
គេគេសជាងអាប្អូនឲ្យទៅ
อ้าว
ตอนนี้គេដេករួមគ្នា
อืม ลูกยังไงลูกเนี่ยมาลอง
เออสนกัดแต่นะ
โอ้ยเราอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่ง
นิ่ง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 สวยมากเลยสวยมากเลยเอ๊ะเอ๊ะคันตรงไหนจ๊ะคันตรงไหนจ๊ะ
พวกกี้หรือ
คันตรงไหน
ๆไหนซี่โอยไหนฮะพวกกำปลอกเจเหรอฮะไหน
โอ้โหบายเจริญ
น้ำมัน อืม
โอ้
อ่ะอ่ะลงไปลงไปอ่ะ อย่าไปไหนเทิน
ไปดับกรา
ไปกันเลยตรงดิปลอ
อะไร เออเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอาใส่ แค่นี้เลยเนาะ รอแค่นี้ก่อนเนาะ
รอแล้ว เออ
โอ้ย
โอ้รอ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 โอ้
เออลอยจังเลยเออลอยจังเลยลอยจังเลยเออลอย
โอ้ โอ้
มามามาอาบน้ำมา
จังเลย
ไปอาบน้ำ
โอ้รอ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 
มายาอาบน้ำทำตัวก่อน
ถอดเสื้อเองถอดเสื้อ
มามามานี่มา
โอ้
อ้าว
อ่ะพี่มา มาย่าอาบน้ำให้มา
ยังทะวงเองตัดออกถอดเสื้อออก
มือมุกมือมุกติดทางกัดติดวะหนู
อะไรมันลิง
เสียดาย
กินตะวันนี้เลย
เออเออลืมไปไปไปที่เออ
อ่ะอ่ะน้องไป
เออผมกลัวแต่เนี่ยเนี่ย
อย่าออบไอซีโอ้ยหนอ
เดี๋ยวโอ้ยคือ ไอ้เนี่ยเสียจงเปรี้ย
ฮะ โอ้
គេเดินดูเฮ้ยគេเดินดูเฮ้ยโจคิวเฮ้ย โจคิว
อ่ะพี่พี่ไปอาบน้ำไปไป
เอาหัวที่สอง
มาแบบน้ำมา
ล้างออก
อืม
เอาเดี๋ยวมันคันมาแบบน้ำมาพี่แบบน้ำ
พี่ไปล้างน้ำออกเด้อ
อาบน้ำ
เฮ้ยพี่หล่อยังเลยไม่ตัดผม
ไอ้จูจู พี่ไปล้างน้ำออกครับ
อุ้ยหล่อหล่อ
เอาพี่ไปล้างน้ำออกนะครับพี่
เอ้ย
อืม
พาไปเที่ยวอีก
ไปกันนะอิ่มไป
อืม
ตัดผมรอไปเที่ยวกันนะอิ่มนะ
อืม ไอ้กันโนสงยมต้อเหนียวเด้งต้อจ้ะ คนเด้งต้อเท่ากัดค่ะ อันนี้กระบาลตู้เจียงอะบอง
เร็ว
อ่ะอ่ะน้องอ่ะน้องนั่งดี
มันยกกันไกล
กดโอย
มันยกกันไกล
กินกินแต่ไรคัดกินอากาศแองบอก
กี่เจ๋งกี่เก่งนะ
ๆเก่งนะ
สองใจเด้อ
สักยักโซก
โอ้ยโอ้ย
ก็ทำไรเฮ้ย มันน้องมันกัดเฮ้ยเพื่อน
อยู่แต่มาแค่มาเฮงเต้าจ้ะเกิดแฟชั่นเต้าจ้ะ
อืม อืม ไม่เอาไม่เอาอย่ากินอย่ากินไม่เอาไม่
คือภาษาเจ้า
เก่งเหรอ
นี่นี่หว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว สวยแล้ว เออ ตาได้เยอะมีเงินเองนะ
นี่โอ้ชื่อปังจะเราตุ้มเล็กมาเล็กมาเลย
เวรุ่งว่ะเวชื่อรุ่งเน่าเลยบอก
ชื่อเลยชื่อตับบอก
ชื่อเจ้า
ชื่อยังแม่ชื่อตันแน่วะ
ชื่ออะไร
อันนี้คือเอ็งชื่อตัวเตรคือคือ
จ้ะ
คือ
แต่ปากตัวเยอะ ปากตัวมุก เดี๋ยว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 
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเกือบสวยแล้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 ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เกือบสวยแล้ว
มันตื่นกระเดกค่ะ
นะ อืม อืมตัวนี้หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งหนึ่ง
ในหมกไปได้ยายเจนตีอันตูนาได้ยายเจน
เจ๊
ตูนาตูนา ตูนาเหรอฮะ ดูตารางเตือนเหรอ ดูตาราง
มาเปียกเปียกเปียก
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบแล้วเกือบสวยแล้ว
นิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง
พอแล้ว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 
เปะได้ยายเจ๊
พอแล้วไปไปอาบน้ำไป
เป็นฉลากดิ
ไป ออกรา
เอาไปจะให้ย่าแต่ง
นี่เรา
เป็นฉลากดิลาเฮ้ยจ้ะ
มามามา
สวยจังเลยสวยจังเลยสวยจังเลยอีหล่อจังเลยเนาะ
แล้ว
พอแล้วพอแล้วให้
อีหล่อจังเลยเนาะ
มามาย่าแต่งตัวให้มา
หล่อจังเลยเนาะเอาไปอาบน้ำก่อนลูกไปไปอาบน้ำก่อน
ไปให้ย่าแต่งตัวให้
ไปอาบน้ำก่อนใส่โลกว่า
โอ้
เอา
อาทิโลกว่าไหม ที่โลกว่าไหม
แต่งตัวเลยครับ
อีอาทิโลกว่าไหม
เดี๋ยวเดินไป
เออเกอีลป่ะเอ้ย
โอ้ย
เออโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
สตี
มามาไปอาบน้ำ
เอาไปอาบน้ำลูกไปไปอาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำให้
อาบน้ำมาเดี๋ยวไปเที่ยวอาบน้ำเดี๋ยวไปเที่ยว
ไปไปอาบน้ำ เออเที่ยว
อาบน้ำให้คันอาบน้ำให้คันลูก
no no no
โนโนโนนะ กอดโอ้ยหนู
โอ้ย
<laughs>
ใหญ่
ยายปัวกี้
ใหญ่ปวด
นี่เมื่อกี้ซึมเมื่อกี้ซึมเมื่อกี้ซึม
เอ้ย
เย้ยมันเด้งเต้ค่ะเย้ยปากกันเป็นโชดค่ะ เย้ยนางปาเป็นโชดเฮ้ย
เมื่อกี้ซึม
เยี่ยมลูกเต้าในลูกรู้
นี่
เมื่อกี้ซึม
เยี่ยม เยี่ยมลูกเต้า
เมื่อกี้ซึมมายายปัว
เยี่ยมลูกเต้าลูกมันยายมันกรอกเมื่อกี้ยุ่งนู่น
เด้อแต่มุดตึกเติมอ่ำปึ๊ดเออ